สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมกลับมาที่วัดสาลีโขอีกครั้งนะครับ เป็นวัดหลวงปู่เผือกนะครับ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้ที่ผมมาก็จะตั้งใจนะครับ มาซื้อยานะครับ เป็นยาสมุนไพร ที่อาจารย์มอบให้ผมสองกระปุกนะครับ เป็นกระปุกเล็กๆนะครับ เป็นขวดเล็กๆก็ว่าได้นะครับ ไม่ใช่กระปุก เป็นขวดเล็กๆประมาณนิ้วโป้งนะครับ เขาบอกว่าเป็นสมุนไพร เป็นสมุนไพรที่ หุงครับเคี่ยว เป็นสมุนไพรร้อยแปด อาจารย์ให้ผมเที่ยวก่อนเป็นสอง เรียกได้ว่าเป็นสองเป็นสองขวดก็ได้ขวดเล็กๆแล้ว มีคน เอาไปใช้นะครับเป็นพวกแผลเป็นฝีหนองแมลงสัตว์กัดต่อย แล้วหายครับเป็นเหมือนว่า เป็นจ้ำๆ เป็นจ้ำๆ ตามตัว เอายาสมุนไพรตัวนี้ทา ที่เป็นว่านร้อยแปดแล้วหายครับ เขาก็เลยฝากผม มาซื้อนะครับก็เลยวันนี้จะมาดูนะครับไม่รู้จะเหลือหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนที่จะไปชม ไปดูว่าสมุนไพรอยู่หรือเปล่าขึ้นไปกราบ บนมณฑปก่อนนะครับ หลวงปู่เผือกนะครับแล้วก็ บุรพาคณาจารย์วัดสาลิโขก่อนนะครับนี่ ยาสมุนไพรที่นำไปทาดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับจะเหลือหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ตรงนี้ก็จะมีรูปหล่อหลวงปู่เผือกนะครับ แล้วก็ เจ้าวาดรูปต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมนะครับ นี่ครับยาที่ผมว่านะครับ
เออ
เขาเรียกว่ายาอะไรนะอาจารย์
น้ำมันพันยักษ์
น้ำมันมง
น้ำมันพันยักษ์เป็นเป็นเป็นคล้ายๆว่าสมุนไพร
น้ำมันหลวงปู่แหละ
แล้วมาเคี่ยวใช่ไหมครับ
ใช่
เรียกได้ว่าเป็นน้ำมัน
มาหุง มาหุง
มาหุงอ๋อมาหุงมาเคี่ยวน้ำมันร้อยแปดก็ว่าได้นะ
ใช่
เนี่ยเขาบอกว่า
รับประกันได้เลยเรื่องแผลนี่สบายมากแผลสด
แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกแผลสด แล้วก็เกี่ยวกับเคล็ดขัดยอกนะครับช้ำบวมพวกนี้นะครับ
นั่นแหละ เนี่ยฉันเองเนี่ยหัวชนกับปูนเนี่ย
อืมโอ้
ยังสบายมากเลย
พอดีวันนั้นผมมา ถ่ายคลิปนะครับ อาจารย์เขาก็ให้ไปสองกระปุกนะครับ ก็เลยไปแบ่งให้เขาใช้ เขาเลยบอกเขาใช้ดีนะครับ วันนี้ก็เลยฝากให้มาเช่าบูชานะครับ นี่ครับ แนะนำเลยนะครับ ได้ผลจริงๆนะครับ เป็นพวก
เพราะแต่ไปปีนึงทำครั้งเดียว
ยา เรียกได้ว่าเป็นสมุนไพรก็ได้นะ เป็นสมุนไพรเป็นว่านร้อยแปดที่นำมาหุงนะครับ อยู่ที่วัดสาริโขนะครับ นี่อย่างอย่างขวดนี้ก็หนึ่งร้อยนะครับ แล้วขวดเล็กนี่ยี่สิบบาทเหรออาจารย์
ใช่จ้ะ
นี่ยี่สิบบาทนะครับ ใช้ดีจริงๆนะครับ
ปีนึงทำครั้งเดียว
โอ้ทำปีละครั้งนะครับ
ปีละครั้ง
ถือว่าเป็นสูตรน้ำมันว่านของ หลวงปู่ก็ว่าได้นะครับนี่
ก็มันคือมันอยู่ที่คนด้วยถ้าคนใช้ถูกเขาก็ใช้ดีนะ
อืม
อยู่ที่อยู่ที่ว่า
อยู่ที่
คือไม่เหมือนกันอ่ะคนใช้เหมือนกัน
เออ อยู่ที่ว่าลางเนื้อลางยานะ
ใช้ถูก ใช่
บางคนก็จะถูกกับสมุนไพรตัวนี้นะครับ
ถ้าถูกใช้ดีเลย
เออ
ถ้าไม่ถ้าไม่ถูกก็เฉยๆ
เออ ไหนๆก็มานะครับ เดี๋ยวมาชมวัตถุมงคลนะครับนี่ นี่หลวงพ่อศิลาแรงนะครับ หลวงพ่อศิลาแรง นี้สามร้อยนะครับ ปีไหนอาจารย์นี่
ปีห้าหนึ่งจ้ะ
อ๋อปีห้าหนึ่ง
ปีห้าหนึ่งแล้วก็ปีสามหก
สามร้อยนะครับ
สามหก
แล้วก็มีพยัญนะครับ
พยัญของปีนี้เลย
พยัญของปีนี้นะครับ ปีห้าแปดนะครับ
เป็นยันยันธงแขวนแขวน
นี่เท่าไหร่เนี่ยพยัญ
ยันธงร้อยเดียวจ้ะ
ร้อยเดียวนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อศิลาแรง นี่ปีห้าหนึ่งนี่ก็สองร้อยนะครับ อันนี้เป็น เหรียญหลวงปู่
อันนั้นเป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่น
อ๋อหลวงพ่ออุ่น เจ้าวาด
รูปที่แล้ว
รูปที่แล้วนะครับ นี่หนึ่งร้อยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออุ่นนะตรงนี้ แล้วเหรียญนี้ล่ะครับ หลวงพ่อศิลาแรงอ่ะ
เหรียญศิลาแรงวัดศิลาแรง
อืมหนึ่งร้อยนะครับ ก็มีแบบตั้งหน้ารถ
รูปหล่อรูปหล่อเหมือนกัน
นี่ท้าวเวสสุวรรณ เป็นเนื้อไม้เหรออาจารย์นี่
อันนี้เนื้อไม้ใช่
เนื้อไม้หนึ่งร้อยนะครับ
เนื้อไม้พันหนึ่ง
โอ้ พันหนึ่ง
ใช่
ถือว่าเป็นงานศิลปะนะครับ แล้วก็
เนื้อไม้จะเป็นอ่าท้าวเวสทรงสุบรรณเนาะ
นี่หลวงปู่เผือก อันนี้ก็ปีล่าสุดมั้งนี่
อันนี้ปีหกสอง
โอ้ปีหกสองนี้สามร้อยเป็นเหรียญเล็กๆนี่
หกสอง
นี่หนึ่งร้อย ก็จะทำรูปทรงคล้ายๆนี้ นี่หลวงปู่เผือกนี้หนึ่งพันใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
ปีไหนครับนี่
ไม่แน่ใจปีอะแต่น่าจะประมาณประมาณเนาะประมาณห้าห้าได้อยู่
อืม อืม ประมาณห้าห้านะครับ
ไม่แน่ใจปีเท่าไหร่ น่าจะประมาณนั้นแหละ
แล้วก็ นี้สามร้อยนะครับโอ้นี่ นี่เป็นรูปหลวงปู่เผือกเหรอครับ
อ๋อใช่นี่ถือไม้เท้า
นี่สวยนะถือไม้เท้านี่นี่สามร้อยนะครับ เนื้ออะไรครับสามร้อย
อันนี้เป็นทองทิพย์จ้ะ
ทองทิพย์แล้วก็มีเนื้อนี่น่าจะเป็นทองแดงนะ
อ่าทองแดงลมดำ
สองร้อย ทองแดงรมดำแล้วก็มี
ทองแดงลูกทองแดงหมดหมดไปแล้ว
เหรียญเป็นเหลือเหลี่ยมๆนั้นก็สามร้อยนะครับ
ทองแดงหมดแล้วเหลือทองแดงลมดำ
โอ้นี่ก็สามร้อย
ทองทิพย์
ทองทิพย์นะครับ นี่ นี่เนื้อธรรมดามั้ง นี่สองร้อยนะครับ นี่ท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อนี่ของวัดนางชี
อ๋อนี่นางชีวัดนางชีเอามาฝาก
อันนั้นไม่ต้องถ่ายลงมาลงลงอันนั้นไม่ต้องถ่าย อันนั้นของ
แล้วก็มี รูปหลวงปู่เผือกนะครับแล้วก็หลวงพ่อศิลาแรงอันนี้แผ่นละหนึ่งร้อยนะครับ แผ่นละหนึ่งร้อย มีรูปหล่อนะครับรูปหล่อ รูปหล่อใหญ่นี้เท่าไหร่
รูปหล่อหลวงปู่สองพันห้าจ้ะ
สองพันห้า
สองพันห้าเท่ากันนะหลวงพ่อศิลาแรงก็สองพันห้านะ
อ๋อนี่เหรอ
ถ้าหลวงพ่ออุ่นก็พันห้า
พร้อมตู้นี่เหรอ
ตู้ตู้ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
เฉพาะหลวงหลวงพ่อหลวงปู่ ในตู้โชว์เฉย หลวงพ่ออุ่นก็พันห้า
นี่หลวงพ่ออุ่นเหรอ
ใช่หลวงพ่ออุ่น
พ่ออุ่นก็พันห้านะครับ นี่เป็น พยัญนะครับท้าวเวสสุวรรณ นี่เป็นตะกรุดที่ไหนครับ
หมดแล้ว ตะกรุดที่เนี่ยแหละจ้ะที่เนี่ยจ้ะ
อ๋อ ดอกละห้าร้อยนะครับ ตะกรุดตรีนิสิงเหนะครับ อ๋อนี่ก็เหมือนกันมั้ง นี่หนึ่งร้อยหลวงปู่เผือก นี่ตะกรุด
อันนี้ไม่ใช่ที่วัดแล้วโซนนี้ไม่ใช่ของวัดแล้ว
อ๋อ อ๋อนี่ไม่ใช่ที่วัดนะครับถ้าที่วัดก็จะเป็น พวกนี้นะครับเป็นผ้ายันแล้วก็ รูป หลวงปู่เผือกนะครับ นี่ครับเพื่อนๆยาที่ผมมาซื้อวันนี้นะครับนี่ เป็น เรียกว่าว่านร้อยแปดนะครับ เขาจะหุง หุงว่านนะครับนี่ ใช้ดีมากนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ ผมซื้อยาได้แล้วแล้วก็พาชมวัตถุมงคล วัตถุมงคลของหลวงปู่เผือกก็ ยังมีเหมือนเดิมอยู่นะครับ วันนี้ขอลากลับบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับ